ก็สวัสดีครับ วันนี้อันนี้เป็นเทปรีวิวต่อจากเมื่อกี้นะ ก็อันนี้เราก็จะมารีวิวเรื่อง The Idol นะครับ เชื่อว่า บ้านเราอาจจะไม่ได้แบบกระแสแรงมากใน HBO Go นะ แต่ว่าก็เชื่อว่ามีคนพูดถึงเยอะ แต่ว่า ก็ The Idol เป็นซีรีส์จากผู้สร้าง Euphoria ที่เชื่อว่าตอนผ่านงานสร้างมาเนี่ย มันมีการแบบมีแบบเรื่องข่าวฉาวว่าแบบ ไปถ่ายซ่อมถ่ายเริ่มถ่ายใหม่เริ่มสร้างใหม่เยอะมาก ซึ่ง รายละเอียดมันเยอะมาก ผมคงอธิบายไม่ได้หมดตรงนี้หรอกครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบ จะเรียกว่าไม่อย่าเรียกว่าชอบดีกว่า มันดู ต้องบอกว่ามันมี5ตอนนะครับ ไม่ได้มี6ตอนนะมันตัดมันหั่น เหลือ5ตอนจาก6ตอน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่แบบพอมาดูจริงๆแล้ว เราก็สัมผัสได้ถึงจุดตรงนั้นจริงๆ The Idol เป็น ซีรีส์ที่ พูดในแง่รวมๆหลังดูจบ5ตอนนะ แย่อ่ะบอกเลยแบบมันแย่จนแบบมันแย่จนฮามันแย่จนฮาเลยอ่ะ จนแบบคุณไม่เชื่อเลยนี่ว่าแบบเฮ้ยนี่ผู้สร้าง Euphoria คุณกล้าเขียนบทแบบ cringe แบบนี้ออกมาได้ไงวะ ถึงแบบผมจะดู Euphoria แบบบางตอนนะแต่แบบดูไม่จบนะแต่แบบ ก็ มันก็สัมผัสได้แบบเฮ้ย มันงานลวกหรือเปล่าบางฉากก็แบบ เดี๋ยวค่อยไปพูดในข้อเสียกันแล้วเอาข้อดีไปก่อนข้อดีนางเอก ก็แล้วก็นางเอกจะเรียกว่านางเอกรองก็ไม่ใช่อ่ะก็ตัวประกอบอย่างเจนนี่ที่หลายคนน่าจะชอบกันแล้วก็ดนตรี แล้วก็งานภาพแล้วก็แบบพวก production อะไรประมาณนี้ แล้วส่วนตัว นั่นก็เป็นข้อดี แทบจะเป็นข้อดีส่วนเดียวกลุ่มเดียวอ่ะที่แบบ เป็นข้อดีของซีรีส์เรื่องนี้เลย มาที่ข้อเสียกันบ้างเชื่อว่าน่าจะมีคนบ่นกันเยอะแหละ ข้อเสียเนี่ยสำหรับผมมันเยอะจนแบบ มันรับไม่ได้อ่ะนี่คือซีรีส์ HBO นะ HBO คุณปล่อยอะไรมาคุณปล่อย Euphoria มาคุณปล่อย House of the Dragon มาเอาแบบล่าสุดนะอย่าเพิ่งแบบไปไกลเอาไกลแบบ Game of Thrones นะ Game of Thrones มันสักพักใหญ่แล้วPeacemaker อ่ะเอาที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบมาตรฐานสูงนะแต่พอดูเรื่องนี้ผมไม่รู้ ว่าโดนแทรกแซงหรือเปล่าหรือว่าแบบเอ้ยมันเร่งงานเร่งหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับเราไม่รู้บอกว่าแบบ มันดูแล้วมัน ขัดขืนขัดเยอะมาก เอาแบบตอนแรกเปิดมาเนี่ยแบบตอนท้ายๆตอนแรกพอเจอวิกเอนปุ๊บ ผมคิดคือคิดเลยนะว่าแบบเฮ้ยกูดูซีรีส์อะไรวะเนี่ยคือแบบมันจะมีความเป็นแบบ Fifty Shades ซึ่ง Fifty Shades ที่ผมพูดถึงนี้ก็ไม่ได้เป็น Fifty Shades of Grey ในทางที่ดีนะครับก็ ยกตัวอย่างฉากหนึ่งแบบ มัน ดูแล้วแบบการถ่ายช็อตแบบเอาว่าแบบฉากโป๊ฉากเซ็กอะไรประมาณเนี้ยจะโดนแบนไหมเนี่ย รีวิวนี้ มันดูแล้วแบบมันถ่ายแบบเหมือนกับไม่วับวับแวมแวมอ่ะคือ ต้องใช้คำนี้แบบเหมือนกับรีบๆถ่ายอ่ะเหมือนกับแบบเอ้ยรีบๆถ่ายแล้วแบบฉากระหว่าง weekend นี่คือแบบ ฉากระหว่างการเอากันระหว่างนางเอกกับ weekend นี่คือแบบมันเร่งจนแบบอ้าว มันไม่เชิงเร่งนะแต่แบบมันเรียกว่าแบบตัดฉับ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 แล้วแบบอ้าวมึงเอากันเสร็จแล้วเหรอ อันนี้18บวกนะขออภัยด้วย แล้วมันเป็นซีสำหรับผมเป็นซีรีส์หนึ่งที่ ไม่เชื่อเลยว่ะแบบเฮ้ย HBO คุณปล่อยงานแบบนี้ออกมาได้ยังไง ไม่แปลกใจที่แบบเฮ้ยมันโดนตัดหั่นเหลือ5ตอนจาก6ตอน มากกว่านั้นคือตัวซีรีส์คือ ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าแบบบางฉากแบบ weekend น่ะ ไม่ได้ดู ผมชอบเพลงเขานะเพลงเขาก็เพราะดีนะแต่แบบ พอมาแสดงในเรื่องนี้คือมันเหมือนกับ เหมือนมาดีตอนแบบตอนจะจบเรื่องแล้วอ่ะคือมันไม่ทันแล้วอ่ะบางคนเขาเทไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วไง แล้วแบบคือการแสดงก็บางตอนก็แบบอุ้ย มันแย่จนฮา มันแย่จนฮาแล้วแบบ เฮ้ย คุณ ไม่รู้อ่ะคุณไม่รู้ว่าบางจุดคุณแทรกแซงตรงไหนหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่แบบบางจุดคือแล้วแบบบทพูด มันแย่จนแบบ มันตลกอ่ะ แล้วก็ ยกตัวอย่างฉากหนึ่งนะที่แบบ ที่ผมนึกออกอ่ะที่มันแบบโอ้บทพูด จะเรียกว่าไงดี ขออนุญาตแฟนแบ็คพินนะครับก็ เจนเหมือนมีฉากหนึ่งใช่ป่ะที่เจนนี่เขาบอกว่าแบบ นางเอกเนี่ยเป็นเอา is she better fuck than me อะไรประมาณนั้นอ่ะแล้ว ผมคิดแล้วแบบเฮ้ยมึงกล้าใส่ ประโยคแบบนี้เข้ามาได้ยังไง มันเหลือเชื่อมากผมไม่เข้าใจคือก็งงๆอยู่นะว่าแบบไอ้ผู้กำกับคือหรือว่าแบบพยายามจะ artistic อะไรประมาณนั้นน่ะแต่ก็ ก็พูดในแง่โดยรวมก็ประมาณเนี้ยนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงแบบดำดิ่งถึงแบบแต่ละตอนเลยนะอันนี้ผมแบบ จับแบบหย่อมๆแหยมๆอ่ะแบบนิดเดียวอ่ะ แต่ว่ามันก็ จะเรียกว่าไงเดี๋ยวมันเป็นซีรีส์หนึ่งที่ มันแย่จนเกินคำบรรยายแล้วแบบเอาผมข้ามไปตอนสุดท้ายเลยกันนะ ไอตอนกลางๆคุณจะได้เห็นบางฉากที่แบบเฮ้ย มันคือมันไอเดียมันดีนะแต่แบบ คือความรู้สึกของเราคือแบบ มันครินจ์แล้วมันตลกอ่ะ ถ้าพูดประมาณนี้ก็น่าจะเห็นภาพแต่ พอมาถึงเอาข้ามมาตอนสุดท้ายเลยกันผมเชื่อว่าคงไม่มีใครฟังนานหรอก พอมาตอนสุดท้าย มันก็บ่งบอกเลยว่าแบบอ้าวแล้วจู่ๆแบบอ้าวตัวละครนี้ มันอ้าวจู่ๆก็แบบข้ามมาแบบอ้าวจู่ๆตัวละครนี้มาเป็นแบบนี้จู่ๆตัวละครนี้มาเป็นแบบจะเรียกว่าไงดีอะ มายึดครองอะไรประมาณนั้นอ่ะแบบนี้ได้ไงอ้าวมันแทรกแซงแบบนี้ได้ยังไงอ้าวมันเหมือนข้ามอ่ะ แล้วพอมันเล่าข้ามๆมันเลยแบบเละแล้วแบบพอตัดจบพอมาถึงตอนจบตอนที่แบบคุณต้องแบบ เรียกอะไรหาจุดพีคให้จบที่ดีที่สุดมึงยังทำไม่ได้เลย ไม่รู้คิดอะไรอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าแบบ ผู้กำกับคือแบบเขาต้องการ เรียกว่าอะไรกักหรือเปล่ากักไว้ซีซั่น2หรือเปล่าแต่แบบดูสภาพแล้วแบบผมว่าไม่น่ารอดอ่ะ เอาแบบตอนจบอ่ะตอนจบจะเรียกจะ spoil ได้ไหมแบบมันต้องเป็นแบบมีฉากใหญ่อ่ะเวลาคุณดูซีรีส์อะไรอ่ะเหมือนกับแบบมันต้องมีอาจจะต้องมีฉากใหญ่เพื่อแบบจบแบบ peak แล้วแบบให้คนดูแบบน่าจดจำแต่ซีรีส์เรื่องนี้คุณทำไม่ได้ สิ่งที่คุณให้ก็คือแบบอีหยางวะแล้วก็ตัดจบแล้วตัดจบปุ๊บโอ้โหคือจะเรียกว่าไงเดียตัดจบอีหยางวะยังไม่จบนะ แล้วก็ หลังตอนจบคุณจะได้เห็นแบบ blooper ฉากที่แบบถูกตัดไปอะไรประมาณเนี้ยที่เหมือนมันไม่ได้ใส่มา คุณจะได้เห็นแบบแล้วผมก็งงว่าแบบ คือ มันงงก็คือแบบเอ้ยมึงทำแบบซีรีส์ตลกเหรอหรืออะไรประมาณนั้น <laughs> คือมันแบบ เวลาคุณเห็น blooper อ่ะปกติอ่ะ มันจะมาจากหนังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนังตลกไงถ้าสมมติแบบคุณนึกออกหรือว่าคุณเคยดูมาแต่ ก็ประมาณนี้ครับ สรุปแล้ว The Idol เป็นซีรีส์หนึ่งที่ผมไม่น่าเชื่อว่าแบบเฮ้ยมันจะหลุดไปจาก HBO ได้ แล้วก็ถ้าสมมติใครมีเวลาก็ถ้าสมมติคุณอยากดูแบบเอาฮาแล้วแบบเหมือนกับคุณอยากดูแบบเพื่อนคุณก็ เรียนเชิญครับเรียนเชิญก็ถ้าสมมุติแบบดูแบบไม่คิดอะไรเหลือมันก็แล้วแต่คนแหละ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมก็ The Idol ฉายแล้วตั้ง5ตอนทาง HBO Go ในบ้านเรานะแต่ว่าในอเมริกาฉายทาง Max <coughs> ก็ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามเพจและช่องหมาเกะหนังด้วยนะครับ